สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องนะคะ ช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง ก็เห็นหลายๆคนเนาะพี่น้องเพิ่นออกมาโพสต์เรื่องว่าครีเอเตอร์นะ เพิ่นขอร้องบ่ให้ครีเอเตอร์บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดอันช่องแดงช่องฟ้าอิหยังกะสร้างช่องดำอิหยังกะสร้าง บ่ให้ไปเช็คอิน เวลาเอาของไปบริจาคไปเช็คอิน ไปไลฟ์สดนู่นนั่นนี่เฮ็ดให้ศูนย์อพยพต้องย้ายเพิ่นว่าจังซี่ มันแม่นอยู่ติพี่น้องเฮาก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเนาะเพราะว่าคนน่ะ ก็เข้าใจแหละว่าไปช่วยเหลือกันใด ๆ เนาะในมุมมองของเลยาว่ายังไงเนาะค่ะเนาะเออ อัน บ่ดราม่าบ่แบ่งฝ่ายเด้อพี่น้องเพราะว่าคุมื้อนี้ก็ยากพอแห้งแล้วนะคะบ่ปรักปรำไผเด้อเรื่องนี้มาจากโพสต์โพสต์หนึ่งที่บอกว่าศูนย์อพยพต้องย้าย เพราะครีเอเตอร์อันพอเห็นโพสต์ไผโพสต์พยาบาลหมู่ศูนย์นั่นแหละเออว่าอันนี้ล่ะล่ะเออโพสต์พยาบาลหมู่ศูนย์นั่นแหละกับอีกหลายคนเนาะศูนย์อพยพต้องย้ายเพราะมีครีเอเตอร์ไลฟ์สด เช็คอินเปิดเผย location หิวเงินในอากาศ จนประเทศเพื่อนบ้านเห็น มันกะแรงอยู่เด้พี่น้อง ฟังแล้วก็แบบ อืมมันแม่นอยู่ติอย่าว่าให้กันเถอะจ้าอย่าว่ากันหลายคนอ่านโพสต์นี้คงรู้สึกเหมือนกับว่า มันใช่เหรอหรือว่าเหตุผลอีหยังที่ทำให้หลายคนต้องย้ายศูนย์เนาะมื้อนี้ข่อยก็สิมาขอเว้าแบบชิลๆว่า ศูนย์อพยพต้องย้ายเพราะอะไรแล้วครีเอเตอร์นี่มันเกี่ยวไหมหรือว่าอีหลีแหละมันเป็นเพราะปืนมันแรงเกินไปนะคะเฮาก็มาเว้า ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะ ตอนนี้เขมรไทยนะคะ โดยเฉพาะแถบสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลมีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นอีหลี คนไทยหลายหมื่นก็ต้องอพยพน่าสิประมาณแสนหกบ่แสนหกแปดหมื่นหรือแปดพันนี่ล่ะ รัฐบาลตั้งศูนย์พักพิงฉุกเฉินเกือบไอ้สามมากกว่า สามร้อย แห่งเนาะหรือว่าเกือบ สามร้อย แห่งนะคะ บางพื้นที่มีการเคลื่อนย้ายประชาชน ไปจุดที่ปลอดภัยกว่าโอ้คือว่าบ่หายใจวะ เนี่ย บ่แม่นเพราะดราม่าในโซเชียลจะเป็นเหตุเกิดหลักๆข่อยก็เลยสันนิษฐานมาสามข้อเนาะพี่น้องเนาะข่อยสันนิษฐานมาสามข้อก็คือหนึ่งรัศมีอาวุธอย่างที่เฮาบอกไอ้ได้ยินข่าวไอ้ทางกองทัพอีหยังเพิ่นก็ประกาศมาว่า เขมรตอนนี้มีอาวุธที่สามารถยิงไปได้ไกลหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรแม่นบ่พี่น้องข้ามไปอุบลเกือบทั้งจังหวัดยโสอีกส่วนหนึ่งสอดไปฮอดสารคามส่วนทางสุรินทร์ก็สอดฮอดโคราชบางอำเภอแม่นบ่พี่น้องถ้าเขายิงอีหลีแม่นบ่ ก็คืออาวุธตัวนี้น่ะข่อยสิเล่าให้ฟังข่อยไปสืบมาแล้ว เขมรน่ะเขาเรียกตัวอะไรนะ อ่า ชื่อจำชื่อไม่ได้ที่ลงท้ายด้วยศูนย์สามน่ะเขามีอยู่หกคันพี่น้องหกลำเขาสิเอาบรรทุกใส่รถไอ้ หกล้อใส่รถบรรทุกไปน่ะแล้วทีนี้มันยิงได้ไกล ในตัวไอ้อาวุธตัวนี้มันมีสิบสองมันบรรจุสิบจรวดได้สิบสองตัว ก็คือยิงได้พร้อมกันครั้งหนึ่งหกคูณสิบสองนี่ก็สิเป็นเจ็ดสิบสองลูกตุ่ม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 แม่นบ่พี่น้องเออแต่ว่าตามข่าวบางกระแสก็บอกว่าถูกทำลายไปแล้วหนึ่งอันแม่นบ่แต่ว่าคำว่าเจ็ดสิบสองต่อหนึ่งครั้งเขาก็มีลูกปืนสำรองเด้เออข่อยไปสารแหน่มาแล้วนะคะ บัดที่นี่ อัน อาจสิเป็นหนึ่งรัศมีอาวุธนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยเด้เพราะว่ายิ่งในไกลหลายกิโลเนาะพี่น้องตามที่เคยบอกถ้าศูนย์พักพิงอยู่ในระยะครอบคลุมของการยิงก็ถือว่าเสี่ยงเพิ่นก็เลยต้องไอแม้จะไม่ได้โดนตรงๆก็ตามเพราะฉะนั้นทหารก็ต้องจัดพื้นที่ปลอดภัยหรือว่าไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ต้องย้ายศูนย์อพยพไปไกลขึ้นแม่นบ่อันนี้พี่น้องเฮาเว้าบ่ดราม่าเด้อเพื่อป้องกันไว้ก่อนแม่นบ่พี่น้องสองเหตุผลที่สองที่ข่อยไปคิดมาได้ก็คือผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนนะคะถึงแม้ไม่โดนระเบิดโดยตรงแต่เสียงปืนเสียงระเบิดเสียงเครื่องบินบินผ่านมันก็ทำให้คนเครียดได้เด้ออย่าว่าเด้อจิตตกพุ่นละโดยเฉพาะเด็กเล็กเด็กน้อยผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยโรคหัวใจหรือว่าผู้ที่มีอันโรคอื่นๆเนาะพี่น้องดังนั้นภาครัฐเพิ่นก็เลยเลือกที่สิขยับศูนย์ออกไปให้ไกลจากเสียงอาวุธมากขึ้นข้อยก็ว่าก็สิเป็นจุดนี้มากกว่านะคะเพื่อความสงบปลอดภัยสุขภาพจิตจิตของผู้พักพิงเนาะอืมโอ้ยข่อยคือเว้าฟ้าวแท้ให้ข่อยเว้าช้าๆแน่เนาะ บานข้อที่สามที่ไปคิดมาได้ก็คือการจัดการด้านยุทธศาสตร์แม่นบ่พี่น้องการจัดการด้านยุทธศาสตร์คำนี้มันอาจสิฟังดูยากเนาะก็คือทหารต้องมีพื้นที่ขยับเคลื่อนไหวแม่นบ่พี่น้องโอเคถ้าอยู่หันมันไกลมันจนชายแดนออกไปเพิ่นก็อาจสิถอยร่นเข้ามาจังซี่แม่นบ่พี่น้องเออก็เลยกลายเป็นเขตปฏิบัติการที่ต้องกันคนออกไปก่อนเพื่อให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเคลื่อนไหวได้เต็มที่ทั้งการเดินลาดตระเวนการวางแผนรับมือเนาะพี่น้องเนาะยิ่งคนหลายพลุกพล่านมันก็แฮ่งเสี่ยง ดังนั้นการย้ายศูนย์อพยพบางแห่งมันก็เป็นเรื่องของแผนยุทธศาสตร์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดที่นี่ ครีเอเตอร์ ไลฟ์สดเช็คอินน่ะ มีผลอีหลีบอนี่จริงบอเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เหตุผลหลักเนาะมันอาจจะมีบ้างแต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลหลักทำให้ย้ายศูนย์ค่ะ ไอ้บางที่มีคนถ่ายคลิปเช็คอินไลฟ์สดในศูนย์อพยพเนาะต้องบอกไว้หลายๆอัน อิหยังก่อศูนย์ไอ้สนามแข่งรถสร้างอยู่ บุรีรัมย์เมื่อวานนี่ก็โอ้ยสาวน้อยตัวไปอย่าว่าสิบแปดกล่องพุ่นน่ะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกล่องพุ่นน่ะมันก็บ่เป็นหยังดอกค่ะมีบางคนที่ถ่ายคลิปเช็คอินสดในศูนย์อพยพอาจเป็นภาพสะเทือนใจบ้างเนาะคือเขาเห็นภาพมันบ่สวยบ่งามนะพี่น้องก็เข้าใจเนาะว่าอพยพเนาะ อันอาจเป็นภาพสะเทือนใจหรือว่าซอยโปรโมทการรับบริจาคแต่ใครสักคนถ่ายคลิปแล้วมันเฮ็ดให้ศูนย์ตรงนั้นใหญ่มันก็ฟังเกินจริงไปนิดนึงเพราะว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยเพิ่นก็ประเมินจากรัศมีอาวุธ ภัยคุกคามอีหลีข้อมูลข่าวกรองนี่ไม่ได้มาจากนั่งไถ TikTok หรือว่าเช็คอินตรงไหนนะจ๊ะเออ แล้วครีเอเตอร์ควรถูกตำหนิบอ ในมุมของอีฉันนะคะ เอาจริงๆบ่ต้องไปด่าหรือว่าปรักปรำไผดอกจ้ามีแต่ควรมีจรรยาบรรณเนาะเออถ้าสิซอยอีหลีก็ไม่ไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ควรถ่ายภาพผู้ลี้ภัยแบบเห็นหน้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเนาะพี่น้องเนาะบางภาพมันก็บ่สวยงามคนเพิ่นอาจเมื่อยอาจล้าอาจมีการฮ้องไห้เสียน้ำตาแม่นบ่บ่ควรแสวงหาผลประโยชน์จากความวุ่นวายของความทุกข์ของผู้อื่นมันก็อันนี้ก็เข้าใจได้นะคะ อาจจะถ่ายได้จุดของบริจาคอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปใช้ดุลยพินิจเออเป็นครีเอเตอร์ก็ต้องใส่สติจ้า ข่อยก็ใช้สติคือกันข่อยสิเว้าหยัง เพราะว่าหมู่บ่ถูกใจก็สิด่าฉันจ้า แต่ก็ไม่ได้ว่านะคะ เออ แต่ถ้าใครทำดีซอยแจกของติดต่อหน่วยงานนำเงินไปให้อีหลีก็สมควรได้รับการยกย่องเนาะอย่าด่าอย่าปล่อยกันเถอะพี่น้อง เออ ศูนย์อพยพก็ต้องย้ายเพราะเหตุผลด้านความปลอดภัยบ่แม่นว่าเพราะคนไลฟ์สดหรือเช็คอินโชว์ location แต่เรื่องนี้ก็ต้องเตือนใจเราทุกคนว่าเวลาช่วยเหลือกันก็ควรช่วยเหลืออย่างมีจิตสำนึก ไม่ใช่เพื่อกระแสหรือยอดวิวตอนนี้เขาก็เบิ่งคลิปด้วยนี่พี่น้อง และอย่าเพิ่งรีบดราม่าหรือแชร์ที่ไม่มีข้อมูลชัดๆ ถามก่อนเช็กก่อนแล้วค่อยเข้าใจสังคมรอบตัวมันก็สิดีขึ้นแม่นบ่พี่น้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปเด้อจ้ะเด้อข่อยก็เบิ่งคลิปไปนำเด้อจ้ะเด้อ ก็ขอบคุณที่มาฟังจนจบเลยาจมจมจบนะคะ พูดเร็วพูดไวไปก็ขออภัยนะ มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง มีแขกบ่ายสามก็สิไปอาบน้ำบ่ายสามแล้วเขาพ่อได้อาบน้ำล้างกระดูกอยู่บ้านนี่ข่อยเว้าสู่หมู่เจ้าฟัง มาทักทายหมู่เจ้าแล้วข่อยสิไปอาบน้ำทำมาหากินคือกันเด้อจ้าเด้อชีวิตก็ต้องเดินด้วยเงิน เออ หายใจก็ไม่ได้ฟรีจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู กดไลค์กดชมติดตามคอมเมนต์ไหนไม่ถูกใจวาจาใดไม่ถูกใจก็ขออภัยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ